พอแล้วว่ามันไหลลง
อ่าพอแล้ว
ปิดไป
เอามาว่าเออมาต่อยเขาในสั่นครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับอารามบอย วันนี้ทีมงานช้างของเราเสียสละช่วยวัดเห็นไหมนี่
วันนี้ว่างงานครับไม่มีงานครับ
วันนี้ว่างงาน
วันที่หนึ่งก็ไปต่อ
ไม่ว่างหรอกแต่เสียสละไปหนึ่งวันครับ
ไป ไปเครื่อง
โอ
น้ำใหญ่
สู้ตาย้ค่ะ
กินพลัง
พลังใบ
น้ำลำไย
เสื้อผ้าก็เน่าเต็มกระมังเลยเซ่ไปตั้งแต่หัวเสา
เอายังไปใส่มาเอา
นี่ก็ขนดินทำสวน นี่ เป็นทีมงานช่างนะ ขอสวัสดีแฟนเพจของวัดป่าเจียงทุกคน ก็บรรยากาศภายในวัด มีทั้งช่างมีทั้ง ทีมงานช้าง แล้วก็ มารอดทอกช้าง ผู้ใดมาหลักเงินในตู้ไปหมดนี่ โอ้ตัวนี้ก็ควานตั้มยก หินนี่ควานตั้มยกมานะครับนี่ โอ้สุดยอดเลย นี่ ช่างบอกว่าไม่ขาดเหลืออะไรขาดเหลือ ปัจจัยน้ำดื่มเขาบอกโอ้อยากกินน้ำเย็นๆเขาอ่ะ
เย็นก็เอาตู้เย็นไป
วาย ของฟรีไม่ชอบช่างบอกชอบซื้อ
ตู้น้ำเชื่อมจะไปเย็นจะได้ยามซื้อ
นี่ก็
อีกอย่าง
จัดสวน
ยังไปตรงนี้
เป็น
โอ้ยไปได้ตัว
เลยเลยที่บุญเลย
จัดสวนหย่อม
มันจะได้ยังไงเนาะจะกัดวัตถุเนาะ
ก็ ทีมงาน
เข้าพี่ก็ได้
เด็กวัดก็ไม่ได้เดินแขกนะวันนี้
อันนี้มันยังเนาะ
ก็มา ขุดดินใส่สวนหย่อม
เดี๋ยวถ้าพวกยายมาก็ไปเอาเอ็มร้อย ตู้เย็นนั่นยายมีให้ก็ นี่นี่ นี่ นี่
บางเอ้ย นี่มายกดินนี่เขา ยก หาปุงกีมึง ได้เป็นร้อยเลยนะ เออเดี๋ยวแขกมาอุดหนุนนะมึงนี่
บุญทั้งอ้อมมา บุญทั้งทรงทั้งอ้อมเลย ไอ้พวกย่างมวยจะตามกี่
ไหนมาเห็นเห็นผัว
ยัง
ผีพวกนี้เรื่องเรื่องจังจังจริงจังยุดเนี่ย
ก็ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ตรงช้างสามเสียน
เขาแล้วเข้าห้องแล้ว
เจอบ่พาไปกี่เขาก้อนจอดเป็นนี้กันหน่อยวะ
ลงก่อน
กินข้าวเช้าได้
มีเขาก็เช่าก็ได้ไปทางนั้น
บอกให้มันแล้วเลย
ก็สามโมงสี่โมงนะ
ไหนข้าวเช้าเตรียมกินเวลาเดียวกัน
กันอากาศกินผุนแล้ว
คือดำ
เพี้ยนทีเดียวเลย
ที่กับผู้กี่ แต่ผู้กี่ นี่จริงเลย ผมว่าเรื่องดังไห้เฮ้ยรถนี่กับพื้นนี่ มันจะไปตีกี่ใช่ครับ
สะขึ้นมาเลยเดี๋ยวก็ฉีดน้ำก็ได้เออเนี่ย สะแค่แต่ว่าลองนั้นหน่อย มันตกลงลองฉีดน้ำไหลลงมัน
อืมก็จะฉีดน้ำไหลมัน
ไหลเขาตามซอกตามซอก สะไม้ใกล้
ใช้กับพื้น
พระผู้สร้าง สร้างอย่างเดียวเลยสร้างอยู่
ฮะ
สร้างแล้วก็ทุบทุบ
ใช้กี่ใช้มันนี่มันมันก็ใช้กัน
ลูกศิษย์เมื่อยล่ะ
บ้าง มีรถใส่ไหม รถใส่รถใส่ดิ
รถไฟเขาขนของอยู่นี่
ของคนนี้ฮะ
สวนหย่อมแล้วก็หน้าศาลาเอราวัณด้วย
โอ้ทุกคนกี่
อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้
โอเค เอาความไม่รู้เนี่ยฮะ ไปเลย